สวัสดีค่ะ มาพอกันกับสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพอกันมื้อนี้กะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะแหย่ไข่มดแดง พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านน้องมิกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งนะจ้าว่าสิมานบ่จ้า อุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆจ้าพี่น้องอุ้ยแม่เป้ง บาทนี่พี่น้องเลย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ กัดตากันเว้ย
อุ้ยค่ะขนาดจ้าพี่น้องเบิ่งแน่
เอาเอา
มีแต่แม่เป้งแม่เป้ง ได้แยกได้บัดนี้แยกแม่เป้งกับไข่ออก หมานขนาดจ้า แยกแม่เป้งออกจากไข่เรียบร้อยจ้า โอ้ยงามขนาดจ้าพี่น้อง ไข่ขาวๆเลยจ้า รอบนี้ได้แต่ไข่น้อยจ้า แยกออกใส่อีกกระปุกหนึ่ง จกเอาเลยจ้าพี่น้อง อ๊าด มีแต่แม่เป่งกับไข่ใหญ่จ้า อืมเฮียมาเลย แม่เป่งก็มีไข่ใหญ่ ไข่หน่อยส้มกันเลยจ้า แยกแม่มดแดง ออกจากไข่มดแดง โอ้ยกัดเจ็บขนาดพี่น้องหมานอยู่จ้า แยกใส่อย่างดีเลยจ้ามื้อนี้นี่ใส่ใหญ่ อันนี้ใส่น้อย อันนี้แม่เป้งจ้าแม่เป้งล้วนๆเลยจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปของสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามรอชมคลิปใหม่ๆจากสาวออนคนบ้านป่าด้วยจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ